จักรภพ เพ็ญแขอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรนอกจากนี้เขายังเป็นอดีตแกนนำคนเสื้อแดงค่ะได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะภายหลังจากที่ได้ลี้ภัยทางการเมืองยาวนานถึง 15 ปีเมื่อคุณจักรภพนะคะได้กลับถึงประเทศไทยค่ะลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีญาติไปรอต้อนรับนะคะจากนั้นค่ะได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตัวไปยังกองปราบปรามทันทีค่ะเพื่อดำเนินคดีใน2ข้อหานั่นก็คือ 1. ความผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจรค่ะและ 2. ความผิดฐานมีอาวุธเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดครอบครองจากนั้นค่ะคุณจักรภพได้รับการประกันตัวค่ะทั้ง2คดีค่ะและก็ต้องมารายงานตัวนะคะกับพนักงานสอบสวนค่ะในวันที่ 22 และ 23 เมษายนนี้นะคะจากนั้นนะคะคุณจักรภพค่ะได้เปิดใจครั้งแรกกับสื่อที่ไปรอทำข่าวเขานะคะโดยระบุว่า 15 ปีที่ผ่านมารู้สึกคิดถึงประเทศไทยมาโดยตลอดจึงตัดสินใจกลับมาสู้คดีค่ะเวลาผ่านไปทำให้คิดอะไรได้เยอะรู้สึกเสียดายเวลาที่จะได้รับใช้ประเทศชาติจากนี้ไปค่ะตั้งใจจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์รับใช้ประเทศไม่ว่าจะเป็นบทบาทใดก็ตามและจะไม่กลับมาสร้างความวุ่นวายค่ะนอกจากนี้นะคะคุณจักรภพเองก็ยังยอมรับค่ะว่าก่อนที่จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยเขาได้มีโอกาสโทรศัพท์หาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะโดยคุณทักษิณนะคะก็บอกว่าตอนนี้อะไรอะไรหลายอย่างในประเทศไทยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนอกจากนี้นะคะคุณจักรภพนะคะระบุว่าเชื่อว่าจากนี้นะคะอดีตแกนนำคนเสื้อแดงค่ะที่ไปลี้ภัยในต่างประเทศก็น่าจะทยอยเดินทางกลับมานะคะซึ่งการที่ตนเองกลับมาค่ะก็เหมือนกับหนูลองยาน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับคนที่จะทยอยเดินทางกลับค่ะจากนี้นะคะดูเหมือนว่าทักษิณโมเดลนะคะที่มีอดีตนายกทักษิณค่ะเป็นคนนำร่องเดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมากำลังมีคนใกล้ชิดของเขาเองนะคะนำโมเดลนี้มาใช้ค่ะแล้วก็กำลังเดินตามรอยอย่างชัดเจนแต่ประเด็นที่ต้องจับตานะคะนั่นก็คือทักษิณโมเดลค่ะจะเป็นการสงวนสิทธิ์เอาไว้ใช้เฉพาะคุณทักษิณเท่านั้นหรือไม่ค่ะเพราะแม้ว่าคุณทักษิณจะมีคดีติดตัวนะคะแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครเชื่อว่าที่ผ่านมาคุณทักษิณเคยติดคุกจริงหรือไม่นะคะดังนั้นค่ะอดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่เตรียมเดินทางทยอยกลับประเทศไทยหลังจากที่ล่อนเล่ไปลี้ภัยที่ต่างประเทศพวกเขาจะได้ใช้ทักษิณโมเดลเหมือนกับคุณทักษิณชินวัตรจริงหรือไม่